ในปีงบประมาณ 2566 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยศูนย์สารสนเทศการเกษตร มีแผนการดำเนินงานจัดทำข้อมูลภูมิสารสนเทศ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ หรือสินค้าที่มีศักยภาพด้านการตลาด ตามหลักการตลาดนำการผลิต เป็นสินค้าทางเลือกในระดับจังหวัด สินค้าที่มีแนวโน้มการปลูกผลผลิตเพิ่มขึ้น สินค้าที่มีมูลค่าสูง เป็นสินค้าที่ไม่ซ้ำกับการแปลและวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมของส่วนภูมิสารสนเทศการเกษตร โดยมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 ถึง 12 ซึ่งอยู่ในพื้นที่เป็นผู้ดำเนินการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 ได้จัดทำข้อมูลภูมิสารสนเทศสินค้าเกษตร ทุเรียนจังหวัดสระบุรี เพื่อสำรวจตรวจสอบผลการแปลและวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมรายละเอียดสูง เนื้อที่ยืนต้นทุเรียนปี 2566 โดยมี นางสาวเก้าก้อยทองรุด ผู้อำนวยการส่วนสารสนเทศการเกษตร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับเกษตรอำเภอ ออกสำรวจตรวจสอบความถูกต้องจากการแปลและวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมรายละเอียดสูงบน Google Earth ตามพิกัด GPS เปรียบเทียบกับพื้นที่ปลูกจริง ขั้นตอนออกตรวจสอบภาคสนาม เก็บพิกัดแปลง XY ถ่ายรูปแปลงเนื้อที่ยืนต้น คำนวณเนื้อที่ที่แปลถูกต้องและแปลตกหล่น และจัดทำตารางผลความถูกต้องส่งข้อมูลให้กับเขตผู้รับผิดชอบดำเนินการ และคำนวณค่าความถูกต้องทั้งหมด Overall Accuracy ประโยชน์ที่ได้รับ สามารถนำข้อมูลไปใช้กับส่วนภูมิสารสนเทศการเกษตร และนำข้อมูลไปใช้ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูล Big Data ของศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้ สามารถนำข้อมูลไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปใช้ประกอบการตัดสินใจการวางแผนการผลิต วางแผนพัฒนาการเกษตรระดับพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม